กลับสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ
ใช่แล้วช่วงนี้นี่รอคอยมากๆเลยพี่หลังเลนที่พี่หลังเลนบอกว่าจะเอาข่าวอัปเดตเกี่ยวกับการสมัครของการเป็นนักบินอวกาศมาฝาก
โอ้โห ใช่ครับผมใครที่อยากจะเป็นนักบินอวกาศนะอยากไปสำรวจดาวอังคารก็ต้องรีบมาฟังเลยนะตอนนี้นะครับคือทางนาซาเนี่ย
อืม ค่ะ อืม ยังไงคะ
เขาประกาศครับรับสมัครนักบินอวกาศหรือว่าที่คนที่จะมาฝึกฝนเพื่อที่จะไปสำรวจดาวอังคารนะครับผมโดยมีขั้นตอนการรับสมัครนักบินอวกาศชุดใหม่นะครับโอกาสเนี่ยเขาบอกว่ายากกว่าการสอบฮาร์วาร์ดถึง 65 เท่าเลยทีเดียวนะใครที่อยากจะ
เออ ค่ะ อืม โอ้โฮ สุดยอด
ทดสอบตัวเองหรือว่ามีความฝันอยากจะไปดาวอังคารเนี่ย
อา
เดี๋ยวเรามาลองฟังกันดูนะครับผม
สุดยอดค่ะ
คือองค์การสำรวจอวกาศแห่งสหรัฐอเมริกานะครับหรือที่เรียกว่านาซานั่นเองนะครับผม
ค่ะ อืม
ก็กำลังสัมภาษณ์ผู้สมัครเข้าฝึกนะครับเป็นนักบินอวกาศรุ่นปี 2017 นี้นะครับผมแล้วก็มีผู้สมัครทั้งหมดในตอนนี้นะครับถึง 18,300 กว่าคนเลยทีเดียว
ค่ะ โอ้โฮถือว่าเยอะนะเยอะพอสมควรค่ะ
เยอะมากครับผมแต่ก็ถือว่าเป็นจำนวนน้อยนะสำหรับ
อืมในบรรดา
โลกใบนี้เนี่ย
ประชากรทั้งโลกเนาะ
นะครับ ครับผมนาซาก็ยังบอกอีกว่าจะใช้เวลาถึง 18 เดือนครับในการคัดเลือกผู้สมัครให้เหลือ
อืม ยาวนานมาก
8 คนนะครับผมถึง 14 คนเท่านั้น
โอ้โฮ 8-14 จากผู้สมัครทั้งโลกเนี่ยประมาณ18,000 กว่าคนเนี่ยนะโอ้โฮ
ใช่ครับผมและโอกาสที่จะได้รับคัดเลือกเนี่ยก็ถูกหารเป็นเปอร์เซ็นต์แล้ว
อื้อฮื
คือ 0.08% เท่านั้นเอง
อ สุดยอด
เรียกได้ว่าโอ้โหน้อยมากคนที่ผ่านเนี่ยคือจะต้องเก่งมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ทำให้การรับเลือกเข้าโครงการฝึกนักบินอวกาศในครั้งนี้นะครับผมยากกว่าการสมัครเข้าเรียนมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดถึง
ทุกขั้นตอนเนาะ ใช่ค่ะ อืม อืม
65 เท่าตัวเลย
จริง65เท่าตัวเนี่ยอื้อฮือ
คือยากมาก ใช่ครับผมนี่ขนาดแค่ข้อสอบภาษาอังกฤษธรรมดาเนี่ยพี่ก็ตกแล้วตกอีกเลยนะอันนี้ยากยากมากๆ
อืม โอ้โฮ เนาะ
ใช่ครับผมแล้วก็
ค่ะ
คำถามคือ การรับสมัครคัดเลือกของเขาเนี่ยคืรับมีการคัดเลือกยังไงนะครับผม
อ ม ค่ะทางด้านผู้สื่อข่าว VOA นะคะเป็กกี้ชางกับชางซูนะคะเขาก็ได้พูดคุยกับผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะที่
อ่ะฮะ อืม
Johnson Space Center นะคะเกี่ยวกับที่มาที่ไปของการคัดเลือกใช่ไหมคะอย่างที่พี่หลังเลนสงสัยนะคะว่า
อืม ใช่ครับผม
ของการคัดเลือกของนักบินอวกาศขององค์การ NASA เนี่ยนะคะมีการคัดเลือกกันยังไงบ้างนะคะ
นั่นสิเขาใช้ดูดวงเอาหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะเขาก็มีวิธีการต่างๆมากมายเลยนะคะว่าการ
ไม่ใช่ อืม
ที่อยากจะเป็นนักบินอวกาศนะคะขององค์การสำรวจอวกาศแห่งสหรัฐนะคะหรือ NASA นั่นเองนะคะขั้นตอนแรกเลยนะคะก็ต้องกรอกใบสมัครก่อนเริ่มต้นเลย
อ่าฮะ ครับ อืมแต่ก่อนที่จะกรอกใบสมัครต้องซื้อปากกาก่อนครับ
ต้อง แหมแน่นอนนะ <laughs> ถูกต้อง
ไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีปากกามากรอกใบสมัคร
มุกตลอดนะคะซึ่งในปีนี้ค่ะ
อืม
NASA นะคะเขาก็ได้รับใบสมัครจากผู้สมัครเนี่ยประมาณ
อ่ะฮะ
18,000 กว่าคนอย่างที่พี่หลังเลนได้บอกไป
หนึ่งในนั้นนี่พี่ส่งไปด้วยนะ
พี่ส่งไปถึงไหม
ไม่น่าจะถึงอ่ะพี่ไม่น่าจะจ่าหน้าซองถูกเออ
<laughs> นะคะซึ่งหลังจากประกาศไปนะคะเมื่อปลายปีที่แล้วเลยนะคะก็ต้องยอมรับว่าผู้สมัครเนี่ยก็ให้ความสนใจกันอย่างมากพอสมควรเลยนะคะ
อ่ะฮะ อืม
โดยทางด้านของคุณแอนโรเมอร์นะคะผู้จัดการฝ่ายการคัดเลือกนะคะก็ได้กล่าวเพิ่มเติมว่าขั้นตอนการคัดเลือกเนี่ยไม่ได้ง่ายเลยนะคะต้อง
อ่ะฮะ ใช
ดำเนินการทุกอย่างทุก
่
step อย่างรอบคอบมากเลยทีเดียวค่ะซึ่งทีมงานนะคะต้องเริ่มที่จะอ่านข้อมูลในใบสมัครของผู้สมัครทุกๆคนเลยนะคะเพื่อดูทางด้านของคุณสมบัตินะคะว่าถูกต้องครบทุกประการไหม
ครับ อืม ส่วนสูงได้ไหมน้ำหนักเกินไหมเดี๋ยวยานบินไม่ขึ้น
ทางด้านของเรื่องของน้ำหนักส่วนสูงอะไรอันนี้ก็เป็นพื้นฐานที่ต้องดูกันอยู่แล้วนะคะแต่ว่านอกจากการสำรวจเบื้องต้นแล้วนะคะก็ยังให้ทีมนักอวกาศชุดเก่าๆนะคะมาช่วยในการสำรวจเพิ่มเติมตรงนี้ด้วยมาตรวจทานเกี่ยวกับคุณสมบัติต่างๆคัดกรองกันเพิ่มเติมเลยนะคะ
ไว้เล็บอะไรไหม อะไรเนี่ยนะ ใช่ นะฮะ อื ม อ่าฮะ ครับ
ซึ่งทางด้านผู้สื่อข่าว VOA นะคะก็ได้รายงานว่าผู้สมัครทุกๆรายนะคะต้องถือสัญชาติอเมริกันนะคะและต้องได้รับการศึกษาในระดับปริญญาตรีนะคะในสาขาทางด้านวิศวกรรมศาสตร์หรือวิทยาศาสตร์ด้วยนะคะทางด้าน
อืม อ่าฮะ ครับ
ชีววิทยาด้านเคมีนะคะด้านฟิสิกส์นะคะแล้วก็ด้านดาราศาสตร์สาขาคอมพิวเตอร์หรือคณิตศาสตร์ด้วย
โอ้โห โอ้โหนี่แค่เรียนให้หมดนี่ก็จะ40แล้วนะครับ
<laughs> ใช่ถือว่าต้องเป็นคุณสมบัติเฉพาะทางเลยนะทางด้านความรู้ด้วยนะคะแล้วก็
<laughs> โอ้โห อ่าฮะ
ยังต้องมีประสบการณ์การทำงานในสาขาดังกล่าวนี้ประมาณ3ปีขึ้นไปด้วย
โอ้โหอีก 3 ปีนะ
ใช่นะคะหรือหากเป็นนักบินอยู่แล้วนะคะก็ต้องมีชั่วโมงการบินเนี่ยอย่างน้อยประมาณ 1,000 ชั่วโมงค่ะ
โอ้โหนี่จะครึ่งชีวิตเอาแล้ว
ใช่ อันนี้คือคุณสมบัติในเรื่องของ background เกี่ยวกับการศึกษาอย่างแรกเลยนะคะ
นะ โอ้โหคุณสมบัติแค่อย่างแรกนะ
ก็ยังมีในเรื่องของการทดสอบความแข็งแกร่งของทางร่างกายอีกด้วยนะคะ
นะฮะ อื
ก็จะต้องมีการทดสอบแบบความสามารถเฉพาะตัวเฉพาะทาง
ม เอาเนาะเพราะว่าขึ้นไปบนนั้นเนี่ยมันต้องใช้ทั้งร่างกายทั้งสมองไง
ใช่ ใช่ถูกต้องค่ะ
นะครับผม
ซึ่งทางคุณแอนโรเมอร์นะคะก็ได้กล่าวเพิ่มเติมว่าคุณสมบัติด้านความเป็นผู้นำกับการทำงานนะคะถือว่าเป็นการทำงานเป็นทีมเนี่ยสำคัญมากเลยนะคะว่าควรจะเป็นได้ทั้งผู้นำและผู้ตามในเวลาเดียวกันนะคะและการสื่อสารเองก็ยังมีบทบาทที่สำคัญเช่นกันนะคะเพราะว่าความสามารถทั้งหมดนี้นะคะเป็นคุณสมบัติที่จำเป็นพื้นฐานทั่วไปกับทุกสาขาอาชีพเลยนะคะ
นะฮะ อื ม อ่าฮะ อ่าฮะ
และพร้อมกันนี้ค่ะ NASA นะคะก็ได้เชิญผู้สมัครราวๆประมาณ 120 คนนะคะเข้ารับการสัมภาษณ์รอบแรกเลยนะคะที่ Johnson Space Center ในเมืองเฮาสตันนะคะ
อืม นะฮะ
แล้วก็มีผู้สมัครราวกึ่งหนึ่งนะคะที่ เข้ารับการสัมภาษณ์รอบ2ไปแล้วด้วยนะคะ
โอ้โห
และในที่สุดค่ะผู้ที่ได้รับการคัดเลือกเนี่ยจะต้องเข้ารับการฝึกอบรมการเป็นนักบินอวกาศถึง2ปีด้วยกัน
โอ้โหไปเรียนอีก 2 ปี
มีการอบรมต่ออีก2ปีนะคะแล้วก็
โอ้โห ไม่ใช่ว่าสมัครปุ๊บใส่ชุดแล้วขึ้นได้เลยไม่ใช่ต้องไปฝึกกันก่อน
ใช่ ไม่ใช่ค่ะต้องมีการอบรมเพิ่มเติมอีกผู้ที่ได้รับการคัดเลือกนะคะก็จะต้องเป็นผู้ที่มีการเรียนรู้พร้อมๆกันทุกด้านเลยนะคะเกี่ยวกับการสำรวจอวกาศไม่ว่าจะเป็นการฝึกฝนเกี่ยวกับระบบทั่วไปแล้วนะคะก็ยังต้องเรียนภาษารัสเซียด้วย
อืม ครับ อืม อ๋อใช่ใช่เพราะว่ารัสเซียเนี่ยเขาก็ไปน่าจะมีส่วนร่วมในโครงการนี้อะไรหรือเป่ล่า
อันนี้ก็ต้องสำคัญอีก ใช นะคะก็ถือว่าเป็นความรู้ด้วยเนาะแล้วก็มีการต้องฝึกการเดินอวกาศหรือ
นะ นะฮะ
Space Walk เพิ่มเติมหลังจาก
โหอันนี้ไปฝึกกับไมเคิลแจ็คสันหรือเปล่าเขา moonwalk อ่ะ
<laughs> คงไม่ทันแล้วล่ะค่ะ <laughs> ไม่ใช่นะคะซึ่งหลังจากฝึกอบรมความรู้ความสามารถพื้นฐานทุกๆอย่างแล้วนะคะก็จะเริ่มฝึกการอบรมการสำรวจอวกาศที่เฉพาะเจาะจงมากขึ้น
เออ ฮะ อืมโอ้โห
สุดยอดเลยค่ะ
ก็เรียกได้ว่ารายงานกันละเอียดยิบเลยนะขั้นตอนการสมัครนู่นนี่ต่างๆนะไม่ง่ายเลยครับผมอย่างพี่นี่เคยฝันนะว่าอยากที่จะเป็นคนบุคคลหนึ่งที่จะเป็นนักบินอวกาศตอนเด็กๆโอ้โหนี่แบบว่ามีความฝันยิ่งใหญ่มากครับผม่
อืม ไม่ได้ง่ายเลยนะคะ อืม อืม ใช นะคะและนอกจากนี้ค่ะพี่หลังเรียนทางด้านผู้สื่อข่าว VOA นะคะก็ยังรายงานเพิ่มเติมนะคะว่ากลุ่มนักบินอวกาศกลุ่มใหม่นี้เองนะคะอาจจะเป็นนักบินอวกาศสำรวจลำใหม่ของ3ลำของสหรัฐเลยก็ว่าได้นะคะเป็นยานลำใหม่ใช่ถูกต้องนะคะ
อ่ะฮะ อืมที่เขากำลังสร้างอยู่ตอนนี้ใช่ครับผม
ซึ่งรวมทั้งยานสำรวจของ Orion นะคะของ NASA ด้วยเช่นเดียวกันนะคะที่จะใช้ในการปฏิบัติการสำรวจอวกาศที่ไกลออกไปกว่าเดิมด้วยค่ะและถ้าหากทุกอย่างเป็นไปตามแผนนะคะ NASA เนี่ยก็จะส่งมนุษย์สำรวจอวกาศไปยังดาวอังคารอีกครั้งนะคะในช่วงราวๆปี
อ่ะฮะ ครับผม
2030 ด้วยกันค่ะ
โอ้โหอีก13ปีแสดงว่าทีมนี้ที่จะฝึกเนี่ยคือฝึกกันอีก13ปีเลยนะในการเตรียมพร้อมที่จะไปในรอบหน้านะโอ้โห
ใช่ค่ะ ถูกต้องใช่ ก็ถือว่าต้อง ฝึกอีกระยะหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะ
ครับผม
และข้อมูลทั้งหมดนี้นะคะที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมนะคะก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะคุณทักษิณาขายแก้วนะคะ
ครับ
VOA ภาคภาษาไทยณกรุงวอชิงตันค่ะ
ครับผมและนี่ก็คือข้อมูลที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมในสัปดาห์นี้นะครับผมก็เรียกได้ว่าพาคุณผู้ชมเนี่ยได้เที่ยวอวกาศ2สัปดาห์มาแล้ว
ใช่ค่ะ ถือว่าวันนี้ก็เที่ยวดาวอังคารได้เต็มตัวเลยเนาะ
ก็ยังเหลืออีก 2 สัปดาห์ นะที่เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับจักรวาลของเรานะครับผมจะเป็นเรื่องอะไรก็ต้องมาติดตามครับกับรายการ
ค่ะ
Science in Movie แห่งนี้ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้โหพี่ต้องไปกรอกใบสมัครแล้วล่ะ
ใช่แล้วค่ะไปค่ะ
โอ้โหรีบแล้วรีบแล้ว